อ่ะ
ไปเลยนะ
กับเบลล่าวันนี้กับบทบาทใหม่
ค่ะ เป็นการพากย์เสียงหนังครั้งแรกเลยค่ะ หนังแอนิเมชันค่ะ ชื่อนักรบมนตรา ก็ฝากผลงานการพากย์ครั้งแรกของเบลด้วยนะคะ พากย์เป็นนางสีดาค่ะ
ครับมันตัดสินใจนานไหมครับกว่าจะรับรับบท
กดดันไหมคะ
คือความจริงเบลอะลังเลอยู่ตอนแรกค่ะ เพราะว่ากลัวจะทำได้ไม่ดีไง แต่ว่าคือทุกคนเขาก็เหมือน
อืม
confirm ว่า เอ้ยเขาสามารถ push ให้เราไปถึงตรงตรงนั้นได้ ก็เลยลองดูค่ะ แล้วบวกกับรู้จักกับพี่ผู้กำกับอยู่แล้วด้วยแบบรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออก็อยากร่วมงานเพราะว่าเออมันเป็นหนังแอนิเมชันที่เป็นของคนไทยทำแล้วเห็นภาพสวยมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยตัดสินใจรับค่ะ
ยัง ลองลองเล่าบรรยากาศตอนเข้าไปในห้องอัดครั้งแรกหน่อยว่ามันยากไหมกว่ามันจะเข้าปากการเป็นการ์ตูนเนี่ยอืม
จังหวะน้ำเสียงได้
เบลนี่คือเหงื่อแตกไปหมดเลย เขาบอกว่าปรับแอร์ได้นะคะเผื่อหนาวเบลคือแบบร้อน <laughs> คือแบบมันตื่นเต้นด้วยแล้วก็คือด้วยความที่การพากย์มันต้องใช้ energy ในทุกๆคำที่พูดออกไป
ครับ
คือทุกคำมีความหมายมันต้องมีน้ำหนักหนักเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี warm แบบซ้อมไปเยอะไหมคะแบบ
อืม
warm ด้วยตัวเองซ้อมตัวเอง
คือก็ เป็น feel ว่าดูแลเส้นเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ซ้อมไปก่อนเพราะว่าคือเอาจริงๆเราก็ไม่รู้ feel ว่ามันจะต้องประมาณไหนค่ะ
แล้วแล้ว เรารู้สึกว่ามันยากไหมกับการพากย์งานพากย์
ยากค่ะ ยากเลยคือโหนักพากย์นี่คือเขาเก่งจริงๆมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลยอ่ะมันก็เหมือนคล้ายๆกับการร้องเพลงแต่ว่ามันเป็นการร้องแบบโอเปร่าอย่างเงี้ยมันต้องเล่นใหญ่อะค่ะ
เออ เข็ดไหมหรือว่าอยากอีก <laughs> หรือว่าอยากอีก
<laughs> คือเอาจริงก็ได้วิชาเขามาแล้วไงเออเราก็น่าลองพากย์แบบเต็มเต็มเรื่องสักนิดนึงเพราะว่าอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าแบบเบลไม่ได้มาทั้งหมดทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหมือนแบบรับเชิญ
เออ
พอได้ฟังเสียงตัวเองแล้วเป็นไงบ้างคะ
คือมันก็เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเสียงเราแบบเอ้ยเออว่ะมันได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สักท่อนไหมคะสักท่อน
โอ้
จำได้ไหม
ก็ feel แบบ
เออโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ท่านพี่รามอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จำไม่ได้แล้วค่ะ
เออ
มันอีกโทนหนึ่งใช่ไหมเวลาไม่ไม่เหมือนเสียงพูดเนาะ
มันจะมีความมันจะมีน้ำหนักอะค่ะแล้วก็ด้วยหางเสียงด้วยอะไรมันก็จะแบบเออฟังดูต่าง
มันจะเป็นการแบบสดใสไปเลยค่ะ
ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นสดใสหรือไม่ก็แบบมันจะมีพวกฉากแอคชั่นใช่ป่ะคะพวกฉากตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีอีกอีก feel หนึ่งอีก energy หนึ่งค่ะ
ถามความชอบชอบไหมกับการพากย์เสียง
คือแบบว่ามันก็สนุกดีนะก็มันดีอะแล้วคือด้วยความถ้าเสียงเรามันไปเข้ากับภาพแล้วคือมันก็ส่งเสริมให้เหมือนหนังมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เบลแบบพอหลายคนที่มารับงานพากย์เสียงครั้งแรกเนี่ยมันก็มักจะมีดราม่า
ทุกคนก็จะมีแบบดราม่า
กลัวไหมหวั่นไหมแบบว่า
อืม อืมเราก็เต็มที่แหละเออเราก็สุดความสามารถเลยจริงๆค่ะ
ก็เตรียมรับแรงกระแทกรับกระแสวิจารณ์เนาะ
อุ๊ยฝากฝากทุกคนให้กำลังใจดีกว่าก็อยากให้มาดูกันเยอะๆค่ะเข้าโรงวันที่สิบเอ็ดตุลานี้ค่ะ นักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์สนุกมาก อือฮึ
อ่าเบลล่าสุดเหมือนแบบว่ามีคนบอกว่าเราอะรับงานพรีเซนเตอร์แบบ number one เลยคือเยอะที่สุดแล้วตอนนี้
โนหนึ่งของประเทศ
โนหนึ่งของประเทศไปแล้ว
ขอบพระคุณค่ะน้อมรับค่ะแต่รับได้อีก <chuckles>
อันนี้จริงไหมคะสำหรับ number one ในตอนนี้ค่ะ
เบลไม่รู้เลยค่ะเบลไม่ได้แบบเหมือนไปนับไปอะไรเท่าไหร่ค่ะ
เขาบอกว่าหัวจากจดเท้าเนี่ยก็คือแบบเกือบหมดแล้วนะ
ตอนนี้
ยังมีว่างอยู่เลยเชื่อไหม
ส่วน
ตอนนี้มีส่วนไหนว่างอีกคะ
ส่วนไหน
เขาบอกว่าเหลือแค่แบบ
เบล
ขนตา
โลชั่นอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีใช่ค่ะ
อ้าวโดน
เอาละ
<laughs> ติดต่อมาได้ค่ะ
เขาบอกว่าเหมือนแบบว่าช่วงที่ผ่านมาเบลโกยไปแบบ
ก็
พัน
เป็นพัน
โอ
ล้าน
ล้านเล้ย
ยสาธุค่ะ
แบบหลายปีที่ผ่านมา
ไม่ไม่จริงเลยไม่ใกล้เคียงด้วย ราคาน่ารักค่ะ
ยังได้เรื่อยๆยังได้อีก
ยังได้อีกได้อีกค่ะต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆคนนะคะขอบคุณประชาชนแฟนคลับด้วยที่ก็ทำให้เรามาถึงจุดนี้แหละค่ะ
มันมีส่วนไหนที่จะแบบว่าเอ๊ะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันยังไม่เคยตรงนี้เลย
เออเออ
ยังไม่เคยเหรอคะ
รับแบบรับอะไรเงี้ยส่วนไหน
อ๋อ
ที่อยากได้แบบเป็นพรีเซนเตอร์ตัวไหนบ้าง
แบบว่า เออ อ๋ออ๋อ
อุ้ยไม่ ก็หลายส่วนอยู่
เออ
<laughs> ยังมีหลายส่วนอยู่นะคะติดต่อผู้จัดการได้เดี๋ยวให้ผู้จัดการแจกแจงให้ค่ะ
เออ
ก็ตีไว้ถึงพันล้านนะเบลเนาะ
โอ้ยไม่ใกล้เคียงไม่ใกล้เคียงเลย
เบลล่าค่ะพอรับเยอะแล้วมันมีชนกันไหมแบบต้องกรองไม่ให้ผลิตภัณฑ์มันซ้อนกัน
โอ้อันนี้คือสำคัญเลยค่ะต้องต้องไม่ชนเป็นอย่างแรกเลยแล้วก็ต้องดูสัญญาดีๆแล้วค่ะอืมใช่ใช่ว่าแบบว้ายหล่นขอโทษ
สัญญา
ใช่
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ก็ดูแบบเรื่องของยังยังไงต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรป้องกันให้มันไม่ไม่ไม่เกิดไม่ใช่ไม่ให้เกิดปัญหา
แต่แต่ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรผู้จัดการช่วยดู
ก็เรา
มันยากเหมือนกันนะสัญญาว่าจะหมดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ก็ดูอย่างละเอียดตลอดอะค่ะใช่ก่อนที่จะรับงานไหนค่ะ
จริงๆแบบเครื่องผิวเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันมีเข้ามาซ้ำกันเยอะไหมเบลที่แบบเราต้องปฏิเสธไปอะไรเงี้ยว่าอันนี้เรามีพรีเซนเตอร์นี้แล้วนะ
คือก็มีติดต่อมาเช็คมาเรื่อยๆแหละค่ะบางทีเขาก็เช็คมาว่าเออแบบว่างหรือเปล่ายังไม่ได้จะฟันธงว่าจะเป็นเราอย่างเงี้ยอืม
แต่หลายตัวก็คือถ้าหมดก็คือมีตัวอื่นเสียบตลอด
มีบ้างมันแล้วแต่อะบางตัวก็หมุนเวียนไปกลายเป็นคนอื่นบ้างสักพักหนึ่งก็แบบเออกลับมาเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่กับเบลก็คือรับได้ยังรับได้อยู่
ยังรับได้อีกยังมีส่วนว่างค่ะ <chuckles> ชอบทำงานค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเบล insert นะ